สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วอาตี๋สำเภาทองนะคะ เป็นยังไงคะแม่ค้าถูกไหมงวดก่อน
โอ้ยทึกอยู่ใบหนึ่งวะคนนี้ทึก
ถูกถูกถูกสองใบ
ถูกหนึ่งหนึ่งศูนย์
บ่
ได้หนึ่งหนึ่งศูนย์
โอ้เขาว่าอยู่เจ้าต้องเอาว่ะหันดอกหนึ่งหนึ่งศูนย์คุ้นคุ้น
ไปได้ทางโน้นสองใบเอง
เออ
อืม แต่ทางเราไม่มีด้วยเนาะ
เออ
มีมีบ่วะ
มีของค่อยมีค่อยทายไว้อยู่
มีอยู่เด้เนาะแต่แบบไม่ได้ซื้อเนาะโอ้ยเสียดายหนึ่งหนึ่งศูนย์ยังวะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์
งวดก่อนมีผู้ใด
ไอ้เจ้าว่าเสี่ยวเสี่ยวนะค่อยอยู่ไหม
เออมาสิเอาอยู่เนาะ
เออโมเมนเอาอยู่บ่
หรือเอา เออแมนหนึ่งหนึ่งศูนย์เอาน้ำ
เอา ของค่อยมีหนึ่งหนึ่งศูนย์ยังคิด
แมนหนึ่งหนึ่งศูนย์เอาน้ำเอื้อยแหละ
ก็คิดเห็นเจ้าอยู่
เออ
เอออันอันซีบเนี่ยเอาบ่เนี่ยเนี่ยซีบเขาหรอก
สิ <laughs> งวดก่อนมีใครถูกเยอะบ่
รอ รอซีบอย่างบ่ทันออกแค่ได้หันดอกฮะ
งวดก่อนมีผู้ใดถูกหลายบ่
งวด
ถือกหลายอยู่นี่ผู้ขายดอกไม้ถือกหลาย
เลิกลาย
ตี จริงจริงจริงคลิป
งวดนี้มึงดู
ผู้ฝนผู้ฝน
เก้ากับแปดกับหกกับเก้าเก้าน่ะบ่ออกจากกัน
เนี่ยไปเบิ่งมื้อวานนี่อยู่ตลอดมื้อ
หมดมือเลย
อุ้ยขนลุก
เออ
เอาแปดแปด
เหรอ
เมื่อว่า
กับเก้า
ตี
งวดแล้วนี่ห้ากับเก้าเนาะ
ติดกันตลอดโอ้ย
โอ้คนขายดอกไม้พี่พี่ไปบูชาดอกไม้ให้หน่อย
แต่ว่าเป็นหวยดังเนาะหวยอันมันก็
โอ้อันนี้ เหมือนว่าไม่ร่วมทีมร่วมนี่อย่างเลยเนาะ
ว่านติดกันตลอด
ใส่
บ่คือกันจะเทียเกาะกันเนาะ
ฟัง ได้เลขจากหลวงปู่มา
อืม
ไม่ออกจากกันเลยใช่ไหมคะ
อืม
ไม่ยอมออกจากกันเลย
เออลายมือแล้ว
โอ้
ผู้ใดก็มาถามแต่เลขดังมันเนี่ยแปดเก้ากับหกเก้า
แมน เมิดไป
โอ้อันหกแปดกับ
เนี่ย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 เข้ากันเลยแล้วได้เลขหลวงปู่มาให้เก้าแปดหกแปด
เก้าแปดมีแต่หกแปด เออเออนี่แหละ
ชอบมาก ไม่ออกจากกันเลย
บ่จากมือผู้ใดก็ถามแต่เลขดังแปดเก้าแปดเก้า
โอ้ เออแปดเก้าดังดัง นี่นะคะ อ่างน้ำมนต์อาตีนี่
เออ โอ้มื้อนี้มันติดโพดนี่
พี่เขาบอกว่าไม่ยอมออกจากกันเลย
มื้อวานนี่ออก
คู่นี้
ออกไปแป๊บหนึ่งแล้วก็เข้ามาอีก
จ้ะอือออกไปแล้วก็เข้ามาอีก
อืม
โอ้จะแมนตัวตัวนี้ตัวนี้แน่นอน
ตอน ตอนแรก แต่ว่ามันบ่อันนั้น
หกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะ
แต่แต่หนึ่งหานี่ตอนเช้าอยู่อยู่สวยอยู่บัดมันมาออกออกมาถึงนี่แหละ
จ้ะ จ้ะ
ออกมาถึงนี่แล้วก็
ค่ะ ค่ะแล้วก็ไปก็ไปอยู่ด้วยกันอีก
กลับไปนั่นแหละ อืม เออ
อืม
ที่สองโคหมู่บ้านนี่สองโค
โอ้เป็นเป็นเป็นปาฏิหาริย์นะคะ อาตีอาอาตีอาตี๋สำเภาทองอาจจะให้โชคให้ลาภนะคะเขาบอกว่าคนขายดอกไม้ได้โชคเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้ามาไหว้หลวงปู่งวดก่อนนี้พูดถึงถ้าดูดีๆ ก็จะมีเลขเข้าอยู่เนาะเข้าเก้าแปดสามเลยได้เนาะถ้าเราจับเข้าดีๆนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวพาดู อ่างน้ำมนต์ของ หลวงปู่ หลวงปู่สุดใช่ไหมคะที่
หลวงปู่สุด
หลวงปู่สุดนะคะ
เจ้าของ
เนี่ยค่ะ มีเลขเหมือนกันนะคะหกแปดหกแปดนะคะ ถ้ามาถ้าถ้ามางวดก่อนนี่ นี่นะคะ หกแปดแล้วก็มีศูนย์มีเจ็ดมีสี่นะ เลข เลขหลวงปู่สุดนะคะขันน้ำมนต์หลวงปู่สุดดูดีๆนะคะ เดี๋ยวยังไงแอดจะสรุปหวยให้อีกทีนะคะ นี่ค่ะกราบนมัสการหลวงปู่สุดนะคะ กำลังไหว้ ค่ะ อันนี้ก็เป็นคาถาหลวงปู่นะคะ แคปหน้าจอไว้แล้วก็ขอพรนะคะ ตั้งแต่ทำคลิปมานี่สามสี่งวดแล้วก็รู้สึกว่าจะเข้าทุกงวดนะคะถ้าดูดีๆนะคะดูดีๆจับเลขดีๆนะคะ ก็จะได้ทุกงวดเลย ตามตามที่แอด มา มามาดูขันน้ำมนต์ให้นะคะ นี่นะคะกราบขอพรหลวงปู่ด้วยกันนะคะ ปักธูป นะคะนี่หลวงปู่หลวงปู่สุดแอดก็จะมาช่วงเช้าๆนะคะมาช่วงเช้าๆมาให้ดู นะคะ อันนี้ อันนี้อะไรคะพี่ อ่างอะไรคะ อ๋ออ่างปลา นึกว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ว่ามีมีน้ำตก
<laughs> อ๋อมีน้ำตกมี
น้ำตกมี
ค่ะ
ปลา
เออ อาตี๋สำเภาทองนะคะ พี่พี่คนขายดอกไม้ได้เยอะเหรอคะ
ฮานอยมั้ง
เลอสามสามตัวเลยบอกหวยหวยใหญ่ได้บอก
สองตัว ส่วนมากเขาได้เขาได้ไอ้หาเก้าหลายๆเพราะว่าไปซื้อน้ำอยู่หันจักใบบุ
โอ้ใช่ใช่ได้หาเก้า
พอมาเมื่อแรกเมื่อแรกติด
งวดก่อนนี้เข้าแต่เข้าบนเข้าล่างได้ด้วยเนาะมีห้ามีเก้ามีสามมีแปดเนาะเออถ้าดูถ้าดูดีๆ
เออ มามาเมื่อแรกอะติดหวยบ่แล้วนะเขาไปเขาก็เลยไปเอาอยู่
เออ จ้า ค่ะอืม
เขาไปธุระ
จ้าโอ้โห ใส่ซองมีซองด้วยเหรอคะ
สองกฐิน
ซองกฐินอ๋อ
กฐิน วันที่สิบเจ็ด
มีไหมคะซองซองเดี๋ยวหนูได้ใส่ได้ใส่
วันที่กฐินวันกฐิน
ขอขอทำขอทำบุญด้วยคนค่ะซองกฐินนะคะนี่ก็เป็นบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ครับขอซองหน่อยค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวใส่ เดี๋ยว ซองกฐินนะคะ
ถึงวันที่
กฐินวันที่สิบเจ็ดนะคะตุลา ตุลานะคะ ตุลาพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามวันที่สิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ดค่ะ อ่า ใครมีโอกาสก็มานะคะ ทำบุญกฐินร่วมกันค่ะ เดี๋ยวแอดก็จะแอดมีโชคมีลาภงวดก่อนก็ได้ไม่เยอะนะคะ ได้นิดหน่อยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำบุญกฐินนะคะ วันที่สิบเจ็ดตุลานะคะ เดี๋ยวมาร่วมบุญกฐินด้วยกัน วันนี้นะคะ เดี๋ยวนี่ในแอดพาดูอีกทีนะคะ นี่อ่างน้ำมนต์นะคะ อ่างอ่างน้ำมนต์ของอาตี๋สำเภาทองนะคะ มีห้ามีหนึ่งพี่เขาบอกว่าที่พี่เขาขายลอตเตอรี่อยู่นี่ตลอดนี่เขาบอกว่าห้ากับหนึ่งก็ทีแรกก็แยกออกจากกัน แล้วก็มาอยู่คู่กันอีกนะคะ แต่ส่วนตัวนี้นะคะ เด็ด ส่วนตัวนี้คือเด็ดเลยค่ะ ไม่ยอมออกจากกันเลยค่ะ แยกออกจากกันแป๊บเดียวก็มาอยู่ด้วยกันอีกนะคะ เนี่ยนะคะ เป็นตัวที่เอสชอบเลยนะคะ ชอบมากเลยค่ะ แล้วก็ในอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สุดนะคะ เมื่อกี้ก็มีนะคะ แปดหกเก้า เอ้ย หกแปดเก้าแปด เดี๋ยวก็มีสาม มีศูนย์ มีเจ็ด มีสี่ เดี๋ยวแอดจะสรุปให้อีกทีนะคะ งวดก่อนนี่นะคะ ถ้าดูดีๆก็จะมีหมดเลยนะคะ เข้าบนเข้าล่างนะคะ นี่หมดนะคะ อ่างน้ำมนต์อาตี๋สำเภาทองนะคะ และนี่ก็เป็นไอ้ไข่นะคะ ขอพรนะคะ ขอพรไอ้ไข่ด้วยกันนะคะ นี่งวดก่อนแอดก็จะต้องนำชุดทหารมาถวาย เพราะว่าขอไว้ <laughs> ขอไว้นิดนึงนะคะ นี่ก็นะคะ อาตี๋สำเภาทอง มาทุกครั้งก็ต้องมาถ่ายให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอโชคขอลาภไปด้วยกันนะคะ ขอให้อาตี๋ประทานโชคลาภก้อนใหญ่ๆนะคะ ให้เฮงๆรวยๆนะคะ คุณพี่ได้มั้งไหมคะงวดก่อน
ได้ค่ะ
ได้เยอะไหมคะ
ได้ลอตเตอรี่สองคู่ค่ะ
โอ้โห เฮงเลย เฮงเลย หนูก็ หนู หนูก็ได้นิดหน่อย
เหรอ
<laughs> มาถ่าย มา มาถ่ายลงตลอดเลย
ค่ะ
คน คนอยาก อยากดู งวดก่อนคนถูกเยอะไหมคะ
ได้ เยอะค่ะ
โอ้โห เยอะมากเลย
แม่ที่เลี้ยงเด็กที่นี่ถูกสี่หมื่นอะ
เหรอคะ
ลอตเตอรี่อย่างทั้งนั้นเลย
โอ้ สุดยอด สุดยอดเลยนะคะ เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะคะ
แล้วก็คนช่วยดูแลที่วัดเนี่ยคนผู้ชายเนี่ยก็ถูก
โอ้ ถูก ถูกกันเยอะเลยนะคะ
จ้ะ
บารมี บารมีท่าน เดี๋ยววันที่สิบเจ็ดหนูจะมาร่วมบุญกฐิน
ได้เลยมานะบอกมากันเยอะๆค่ะ
<laughs> จ้ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่จ้ะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเขย่าเซียมซีให้ไข่
ได้เลยขอเลยขอเลยขอไปขอโชคขอลาภ
และดูสักหน่อย <laughs> ค่ะ ขอโชคขอลาภค่ะ มาแต่เช้า พอเขาบอกว่ามาทำไมเวลามาไม่มีคนเลย เราชอบมาแต่เช้าเนาะ ใส่ใส่หรือยัง
เมื่อวานนี้คนไล่ไล่
ใส่เอา
ขนาดฝนตกคนไล่ไหมเมื่อวาน
ใส่ให้แล้วก็มาให้พี่มาถวายเลย ใส่ซองนะเอาตังในรถอ่ะแบงค์ร้อยอ่ะ เออ แล้วก็มาถวาย เมื่อเมื่อวานคนเยอะบอก
หลาย
หลายแต่
น่าฝนตกดิเนี่ย
แต่พูดถึงหวยเก้าแปดมันจะเข้ากันเลยอ่ะกับไอ้
เลขดัง
เลขดังหลวงปู่
สวรรคต สวรรคตรอเก้าไง
สวรรคตรอเก้าใช่
อายุท่านก็แปดสิบเก้าเก้าสิบแปดไง
ไม่ใช่หมดแล้วบ่อนนี้ลอตเตอรี่
เบิดแล้วล่ะ
จองเขาไว้แล้ว
ดิเขาให้ใบเท่าไหร่
อืม ใบละร้อยยี่สิบ
เออ
แต่ก็
เอาอีกบ่ ขั้นผูบ่กินนะย้ายนั่นนะ ย้ายขายย่ำ อย่างราคาข่อยเอาอันห้าเก้ากับอันศูนย์หกใส่กัน
จ้ะ
ขายสองร้อยสองใบสองร้อยนะ
โอ
บ่เอาจีสอดเอาแต่ห้าเก้าเอาบอกว่าเอาเลขดังนะเลขดังเลขแพงนะมาแซมกับศูนย์ขาย
้ จ้ะ จ้ะ จ้ะ
บ่เอาเครียด
เออ
<laughs> ได้มาถึง
ค่ะอย่าลืมนะคะเก้าแปดแปดเก้านะคะ
เก้าแปดหกด้วย
หาไว้หาหาไว้ได้ก็หานะคะแปดกับหกก็ตัวเดียวกันนะคะพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะแปดกับหกก็ตัวเดียวกันเอ้ยเก้ากับหกไม่ใช่โอ้ยพูดผิดอีกแกพูดผิดอีกแก
เก้ากับหก
เออแอดมินพูดผิดอีกแกเก้ากับหกตัวเดียวกันนะคะ อืมนี่ก็เห็นไหมคะเนี่ยเนี่ยพี่เขาเหลืออยู่เนี่ย พี่เขาเหลืออยู่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะ แอดจะติดติดไปบ้องวดก่อนก็ได้โชคกับแกอยู่
ช่องไหนเนี่ยช่อง
นะคะ ช่องความหวังคนจนค่ะพี่แต่ว่าแต่ว่าเพิ่งเพิ่งจะเป็นเพิ่งจะเป็นช่องใหม่
โอ้ฟังอยู่
เออเออ
เออยังยังไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่หรอกแต่ก็คนก็เริ่มเริ่มเริ่มเข้ามาแล้วแหละเพราะว่าได้โชคกับอาตีเยอะ
เออเออเออ
จ้าเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยว
เดี๋ยวก็มีคนเข้ามา
จ้าเดี๋ยวก็มีคนเข้ามาดูค่ะ
ไอ้ไข่ไอ้ไข่บวกสองเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหม ไข่ไอ้ไอ้ที่ไอ้ไม้อะไรนะ
ค่ะ
ไม้สักทองก็มีเข้ามาถวายวันนั้น
อืม
คนถือเลขคนเลยเอาไอ้ไข่สอง
อ๋อ ลืมเห็น
มาถวายสองไข่วันนี้
เหรอคะมามาถวายวัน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 ถูกหวยเลยนะบอ
สองไข่สอง
สองไข่
สองสองไอ้ไข่เลย
สองไข่เลย <laughs> พูดกันแอบแอบมีตลกนิดๆนะคะนี่นะคะพี่เขาถูกหวยนะคะเอาเอาไอ้ไข่มาถวายนะคะเป็นไม้สักทองนะคะ เป็นไม้สักทองเลยค่ะองค์ใหม่นะคะองค์ใหม่ค่ะขอพรนะคะ ไอ้ไข่จ๋าขอให้มีโชคมีลาภนะคะ ขอพรนะคะนี่เป็นไม้สักทองทั้งองค์เลยนะคะ สวยมากนะคะและนี่ก็คือเลขประทัดนะคะ เลขประทัดนะคะวันนั้นที่ท่านมาจุดนะคะ ห้าเจ็ด เก้าแปด สองนะคะอ้าวเก้าแปดมาอีกแล้วค่ะเก้าแปดมาอีกแล้วค่ะแปดเก้าเก้าแปดนะคะมาอีกแล้วค่ะโอ้โหนี่นะคะเดี๋ยวแอดจะเขย่าเซียมซีเนาะ เขย่าเซียมซียักษ์ ขอพรไอ้ไข่สักหน่อย <laughs> เดี๋ยว พี่ไปถวายถวายหลวงพ่อเลย ถวายซองกฐิน หนูมาทำคลิปที่นี่สามงวดสี่งวดตั้งแต่เก้าแปดเนาะเริ่มทำคลิปเลยนะ เก้าแปดถูก จ้ะ โอ้แล้ว แล้วห้าเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดหลวงปู่สุด ถูก แล้วก็มาถูก งวดก่อนนี่อีก
เขามาแก้บนนะวันนั้นวันวันที่สอง
ค่ะ
ที่เขาเอาทองมาถวายบาท
จ้ะเต๋อ
เจอเจ้ามาเห็นบ่
ไม่ได้มาแต่จะมาอย่างนี้แล้วก็จะมาวันสุดท้ายวันใกล้วันหวยออกแค่นั้น
เขาเอาทองจริงมาถวาย
ค่ะ
วันที่สอง
โอ้
อาตี
โอ้
ไว้เหลือแล้วถูกรางวัลที่สอง
เหรอโอ้โหสุดยอดเลยหวยเรือก็ยังเป็นโชคเป็นลาภเนาะ
ทองมาถวาย
จ้ะ
แท้
ทองแท้เลย โอเคนี้ก็จะเป็นคลิปที่อ่าแอดเขย่าเซียมซีได้นะคะ อ่าเขย่ารอบแรกนะคะตกลงมาสองสี่นะคะสองตัวพร้อมกันเลยค่ะ ไม่ทราบว่า เอฟ ซี จะชอบหรือเปล่านะคะ ส่วน อันนี้ก็จะเป็นเขย่าครั้งที่สองนะคะ ตกลงมาสองสี่เก้าค่ะ สองสี่เก้านะคะ ซึ่งเป็นเลขที่แอดฝันนะคะ แอดฝันฝันต่องวดนะคะแต่ฝันได้สามเก้าสี่นะคะก็เป็นเลขที่แอดชอบนะคะตัดด้วยนะคะสี่เก้าเก้าสี่เผื่อจะมีโชคมีลาภ ก็อย่าลืมตัดด้วยนะคะสี่เก้าเก้าสี่นะคะ หกสี่สี่หกค่ะ สองเก้าเก้าสองนะคะ สองหกหกสองนะคะ ก็ติดสองสี่สี่สองไว้บ้างนะคะเผื่อเผื่อจะมีโชคมีลาภนะคะติดไว้เผื่อบ้างนะคะอย่าลืมนะคะหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ เอ่อก็ขอฝาก เอฟ ซี ไว้ เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแอดด้วยนะคะส่วนเลขที่เลขที่ แอดชอบมากๆนะคะ ก็คือสี่เก้าเก้าสี่นะคะ เก้าแปดแปดเก้าค่ะ หกสี่สี่หกนะคะ ชอบมากเลยนะคะสองหกหกสองนี้ไว้เป็นตัวรองก็แล้วกันนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอด ทำคลิป ในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ